สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาเล่าเนื้อหาของ Rorouni Kenshin หรือซามูไรพเนจรฉบับรีเมคปี 2023 ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาก็จะอยู่ในช่วงปีเมจิที่ 11 นะครับย่านใจกลางเมืองของโตเกียว และมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อคาโอรุซึ่งก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้นะครับซึ่งเธอได้ไล่ตามชายพเนจรคนหนึ่งมาเพราะคิดว่าชายคนนี้คือมือพิฆาตบัตโตไซโดยชายพเนจรผู้นี้มีชื่อว่าเคนชินพระเอกของเรื่องนั่นเองครับซึ่งมีแผลเป็นรูปกากบาทที่แก้มด้านซ้ายซึ่งเขาก็ได้ทำหน้างงๆว่านี่มันเรื่องอะไรกันแต่คาโอรุก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงและพุ่งเข้าโจมตีใส่เขาทันทีซึ่งเคนชินก็หลบได้แต่ก็เสียหลักล้มลงแบบเสียฟอร์มไม่เป็นท่าเลยนะครับจากนั้นคาโอรุก็ถามเคนชินว่าเขาคือบัตโตไซที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าเคนชินเลยบอกว่าเขาเป็นแค่นักดาบพเนจรท่องเที่ยวไปเรื่อยและเขาเพิ่งจะมาถึงเมืองนี้เลยไม่แน่ใจว่าฆาตกรที่คาโอรุพูดถึงคืออะไรคาโอรุได้ถามเคนชินว่าจะอธิบายดาบที่เขาพกมายังไงถึงเขาจะเป็นนักดาบก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะสามารถพกดาบได้เคนชินเลยเอาดาบของเขาให้ดูซึ่งดาบของเขานั้นเป็นดาบสลับคมครับซึ่งเขาก็บอกว่าดาบแบบนี้จะไปฆ่าใครที่ไหนได้ซึ่งนอกจากดาบมันจะทื่อแล้วมันยังดูใหม่และไม่มีร่องรอยด้วยซ้ำคาโอรุจึงถามว่าทำไมถึงพกดาบที่ใช้ไม่ได้แบบนี้มาจากนั้นก็มีเสียงนกหวีดของตำรวจดังขึ้นคาโอรุจึงรีบวิ่งตามเสียงนกหวีดไปซึ่งพวกตำรวจก็กำลังเผชิญหน้ากับชายร่างยักษ์คนหนึ่งและพวกตำรวจก็ไม่สามารถสู้กับชายคนนี้ได้เลยเพราะฝีมือของเขานั้นแข็งแกร่งมากและความแข็งแกร่งแบบนี้มีเพียงนักดาบผู้เดียวเท่านั้นคือมือพิฆาตบัตโตไซแต่คาโอรุก็พุ่งเข้าใส่ด้วยความกล้าหาญพร้อมกับดาบไม้ของเธอแต่ก็ถูกชายร่างยักษ์ฟันได้รับบาดเจ็บซึ่งในขณะที่คาโอรุกำลังจะถูกจัดการนะครับเคนชินก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยไว้ทันพอดีและบอกว่าคาโอรุช่างเป็นผู้หญิงที่บ้าบิ่นซะจริงจากนั้นพวกตำรวจก็แห่กันมาเพิ่มนะครับชายร่างยักษ์คนนั้นเห็นท่าไม่ดีจึงได้รีบหนีไปซึ่งก่อนที่จะหนีไปเขาก็บอกว่าเขาคือฮิมุระบัตโตไซแห่งคามิยะคัตชินริวและเคนชินก็แบกคาโอรุขึ้นบ่าเพื่อไม่ให้ตามชายคนนั้นไปซึ่งคาโอรุก็บอกว่าคามิยะคัตชินริวคือชื่อเพลงดาบของครอบครัวเธอและฆาตกรนั้นกำลังใช้เพลงดาบของเธอไล่ฆ่าผู้คนอยู่และมันยังไม่สายที่เธอจะไล่ตามมันไปตอนนี้ซึ่งเคนชินก็แบกคาโอรุหนีไปก่อนที่พวกตำรวจจะสงสัยและค่อยคิดเรื่องนั้นกันอีกทีเมื่อมาถึงสำนักดาบขณะที่กำลังทำแผลอยู่คาโอรุก็เล่าว่านี่เป็นสำนักดาบเล็กๆซึ่งมีนักเรียนอยู่10คนจนกระทั่ง2เดือนก่อนพวกนักเรียนพากันออกจากสำนักดาบไปเพราะเกรงกลัวชื่อของบัตโตไซแม้แต่ผู้คนในเมืองก็ไม่กล้าเข้าใกล้สำนักดาบแห่งนี้ผู้คนต่างหวาดกลัวบัตโตไซมาตั้งแต่สมัยเมจิจนถึงทุกวันนี้ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อของสำนักคามิยะคัตชินริวและถ้าชายคนนั้นคือบัตโตไซตัวจริงเธอก็จำเป็นที่จะต้องหยุดการกระทำอันชั่วร้ายนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งเคนชินก็ขอร้องให้คาโอรุนั้นเลิกออกตรวจตายามค่ำคืนเพราะชายคนนั้นแข็งแกร่งกว่าคาโอรุมากเพราะนักดาบนั้นจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงระดับความแข็งแกร่งที่แตกต่างระหว่างตัวเองและคู่ต่อสู้และเธอควรรู้ว่าจะต้องทำเช่นไรหากพบกับเขาอีกครั้งหน้าซึ่งการปกป้องศักดิ์ศรีของสำนักมันจำเป็นจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของเธอคาโอรุจึงเล่าว่าคามิยะคัตชินริวเป็นเพลงดาบที่พ่อของเธอนั้นเป็นผู้ริเริ่มซึ่งพ่อของเธอนั้นต่อต้านแนวคิดคาสึชินเคนหรือดาบมอบความตายและท่านก็ใช้เวลากว่า10ปีในการสร้างและพัฒนาเพลงดาบคามิยะคัตชินริวขึ้นมาแต่พ่อของเธอถูกเกณฑ์ไปเป็นตำรวจและส่งไปรบในสงครามเซนันเมื่อครึ่งปีก่อนและได้เสียชีวิตลงและไอคนที่เรียกตัวเองว่าบัตโตไซได้พรากชีวิตผู้คนไปกว่า10คนแล้วโดยใช้ชื่อสำนักของเธอซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อของเธอทิ้งเอาไว้ให้เพลงดาบที่ทำให้คนมีชีวิตตอนนี้กลับกลายเป็นมลทินโดยฆาตกรและคนพเนจรอย่างเคนชินจะไปเข้าใจความอัปยศนี้ได้อย่างไร แต่เคนชินนั้นเข้าใจดีถึงความรู้สึกของคาโอรุแต่ตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้เพราะคาโอรุน่ะบาดเจ็บอยู่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือพักรักษาตัวและมีชีวิตต่อไปและเขาก็มั่นใจว่าพ่อของคาโอรุคงไม่ต้องการให้ลูกสาวของเขาเอาชีวิตไปแลกเพื่อปกป้องสำนักดาบอย่างแน่นอนจากนั้นเคนชินก็เดินจากไปหลายวันต่อมาขณะที่คาโอรุกำลังเดินอยู่ในเมืองตำรวจก็ได้จับกุมใครบางคนเมื่อคาโอรุเข้าไปดูก็พบว่าเป็นเคนชินนั่นเองครับเมื่อคาโอรุเข้าไปถามตำรวจก็บอกว่าเขาฝ่าฝืนกฎเรื่องการพกดาบและบอกว่าคาโอรุนั้นหน้าตาคุ้นๆมาจากสำนักดาบที่บัตโตไซอยู่ใช่ไหมซึ่งคาโอรุก็แย้งว่านั่นเป็นการแอบอ้างไม่ใช่เรื่องจริงจากนั้นคาโอรุกับตำรวจก็เถียงกันไปเถียงกันมาคุณลุงพ่อบ้านของคาโอรุก็เลยยัดเงินใส่มือตำรวจเพื่อจบเรื่องนี้ซึ่งเคนชินก็ขอบคุณลุงพ่อบ้านที่ช่วยเขาเอาไว้จากนั้นคาโอรุก็ถามเคนชินว่าทำไมถึงยังอยู่ที่เมืองนี้มีอะไรที่ต้องทำอีกหรอแต่เคนชินกลับบอกว่าไม่มีอะไรแล้วเคนชินก็ถามถึงเรื่องฆาตกรที่กำลังตามล่าอยู่ซึ่งคาโอรุก็บอกว่าเจอคนที่ต้องสงสัยแล้วซึ่งเขาก็มีสำนักดาบที่อยู่เมืองข้างๆเช่นกันซึ่งจะพูดได้ถูกก็คือมันเคยเป็นสำนักดาบแต่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งมั่วสุมของพวกโจรและนักเลงและเมื่อ2 เดือนก่อนก็มีนักดาบคนหนึ่งจากกลุ่มซามูไรเริ่มเข้ามายึดครองพื้นที่ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนต่างกล่าวว่าเขามีความสูงขนาดยักษ์ถึง195 เซนซึ่งการฆาตกรรมก็เริ่มมีตั้งแต่2 เดือนก่อนและชายคนนั้นก็ตัวใหญ่มหึมาและคนตัวใหญ่ขนาดนั้นมีไม่กี่คนหรอกจากนั้นลุงพ่อบ้านก็พูดแทรกขึ้นมาและขอตัวกลับไปเตรียมอาหารเย็นเมื่อลุงพ่อบ้านไปเคนชินก็ถามว่าเขารู้เป็นอะไรกับตาลุงนั่นเขารู้เลยบอกว่าเขาชื่อคิเฮและเธอก็คิดว่าลุงแกเป็นเหมือนคนใช้ในบ้านเขาเริ่มเข้ามาอยู่เมื่อตอนที่พ่อของเธอเพิ่งเสียซึ่งเธอได้ช่วยเขาไว้เมื่อตอนที่ล้มลงอยู่หน้าสำนักซึ่งลุงแกก็คอยเป็นห่วงเขารู้เลยบอกให้ขายสำนักทิ้งไปและออกไปใช้ชีวิตอย่างสงบเคนชินเลยถามว่าลุงแกมาจากไหนซึ่งคาโอรุก็ไม่รู้เพราะไม่เคยถามเคนชินเลยบอกว่าคาโอรุนั้นเชื่อใจคนง่ายเกินไปซึ่งคาโอรุก็บอกว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเพราะไม่ว่าใครต่างก็มีอดีตที่ไม่อยากพูดถึงกันทั้งนั้นตัวของเคนชินเองก็เช่นกันไม่ใช่หรือไงจากนั้นคาโอรุก็ถามเคนชินว่ามีที่พักหรือยังถ้ายังไม่มีก็มาพักที่บ้านของเธอได้ซึ่งเคนชินก็บอกว่าเขามีเรื่องที่ต้องทำอยู่ไว้เจอกันโอกาสหน้าแต่ในขณะที่เคนชินกำลังจะเดินจากไปคาโอรุก็บอกให้เขารอก่อนเพราะเธอยังไม่ได้ขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตไว้เมื่อวันก่อนแถมชื่อก็ยังไม่รู้จักซึ่งเคนชินก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากคนพเนจรอย่างเขาไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆหรอกแล้วเคนชินก็เดินจากไปทำให้คาโอรุนั้นสงสัยว่าเรื่องที่ต้องไปทำนั่นคือเรื่องอะไรกันนะเมื่อตกเย็นเคนชินก็มาที่สำนักดาบที่คาโอรุพูดถึงและถามหาคนชื่อคิเฮคังที่เป็นอาจารย์ของที่นี่ซึ่งเด็กของสำนักก็บอกว่าอาจารย์ฮิมุระตอนนี้ไม่อยู่เคนชินเลยพูดกับเด็กของสำนักว่าเขาชื่อฮิมุระอย่างนั้นสินะนึกว่าจะชื่อบัตโตไซเสียอีกเมื่อได้ยินเคนชินพูดชื่อนั้นเด็กของสำนักก็พากันมาล้อมเคนชินเอาไว้จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คาโอรุซึ่งตาลุงคิเฮก็ได้เข้ามาหาเธอและคุยถึงเรื่องการขายสำนักแต่คาโอรุก็เคยบอกไปแล้วว่าเธอไม่คิดที่จะขายแต่ตาลุงคิเฮกลับเตรียมเอกสารไว้หมดแล้วเหลือแค่ตาประทับของคาโอรุเท่านั้นแล้วสถานที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นของพวกเขาจากนั้นชายร่างยักษ์ที่อ้างตัวว่าเป็นบัตโตไซพร้อมกับพรรคพวกก็โผล่มาซึ่งชายผู้นี้แท้จริงแล้วชื่อฮิมุระโกเฮ น้องชายของตาลุงคิเฮนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาตาลุงคิเฮได้วางแผนซื้อความเชื่อใจจากคาโอรุด้วยการแสดงเป็นคนแก่ใจดีเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมขายสำนัก แต่เมื่อเธอไม่ยอมขายเขาเลยให้น้องชายฆ่าคนและใส่ร้ายป้ายสีให้กับสำนักดาบของเธอ และการใช้ชื่อบัตโตไซก็ได้ผลดีจริง ๆ ถึงแม้ในความเป็นจริงยังสงสัยอยู่ว่าเขามีตัวตนจริงหรือไม่ แต่ก็ต้องขอบคุณเรื่องนี้มากที่ทำให้พวกเขาได้มาไกลขนาดนี้เพียงแค่ระยะเวลาแค่ 2 เดือน จากนั้นโกเฮก็พูดกับคาโอรุว่าเขาได้ยินจากพี่ชายของเขาว่าเป้าหมายในใจของคาโอรุก็คือใช้ดาบมอบชีวิต งั้นลองใช้มันรักษาชีวิตตัวเองดูก่อนดีไหม ซึ่งในขณะที่คาโอรุกำลังจะถูกทำร้ายนะครับ เคนชินก็โผล่มาพอดี โดยก่อนหน้านี้เขาได้จัดการคนของโกเฮที่สำนักดาบของเขาจนราบคาบ ซึ่งโกเฮก็จำได้ว่าเคนชินนั้นเป็นคนช่วยชีวิตคาโอรุเมื่อวันก่อน แล้วเขาก็ถามเคนชินว่าคิดแบบเดียวกันกับคาโอรุหรือไม่ คิดว่าดาบจะมอบชีวิตได้อย่างนั้นหรือ ซึ่งเคนชินก็ตอบว่าไม่ เพราะดาบนั่นคืออาวุธ เพลงดาบคือศิลปะในการฆ่า ไม่ว่าเราจะใช้คำพูดสวยหรูแค่ไหน มันก็คือความจริงอันสูงสุด แต่สิ่งที่คาโอรุพูดนั้น คือคำพูดในอุดมคติของคนที่มือไม่เคยเปื้อนเลือดมาก่อน แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังชอบคำพูดในอุดมคติของคาโอรุมากกว่าความหมายที่แท้จริงของดาบอยู่ดี และเขาหวังว่าในอนาคต ความคิดในอุดมคติของคาโอรุจะกลายมาเป็นความจริงสักวัน จากนั้นโกเฮก็สั่งให้ลูกน้องของเขารุมจัดการเคนชิน ซึ่งก่อนจะสู้กันเคนชินก็บอกกับทุกคนว่าเขาไม่ต้องการเพิ่มจำนวนผู้บาดเจ็บ หากพวกเขาไม่ต้องการไปหาหมอแล้วก็รีบหนีออกไปซะ ซึ่งพวกลูกน้องของโกเฮก็ไม่ได้สนใจในคำเตือนของเคนชินแล้วก็ปรี่เข้าไปโจมตีเขา และเมื่อเริ่มการต่อสู้เคนชินก็สามารถล้มคน 4-5 คนได้ด้วยการแกว่งดาบเพียงครั้งเดียว โดยเป็นการอาศัยความเร็วของดาบ ความเร็วของการขยับร่างกาย และความเร็วในการอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรู เขาใช้ความเร็วที่สูงสุด และเอาชนะคู่ต่อสู้หลายคนในเวลาเดียวกัน โดยการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด และเคนชินก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เพลงดาบของบัตโตไซที่แท้จริงไม่ใช่คามิยะคัตชินริว แต่มันเป็นเพลงดาบโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคเซนโกคุ และชื่อของมันก็คือฮิเตนมิสึลุกิริว หรือเพลงดาบล่องนภาที่เราคุ้นเคยกันเองครับ ซึ่งความสามารถเฉพาะตัวของเพลงดาบนี้ก็คือ มันสามารถล้มคู่ต่อสู้จำนวนมากได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว ซึ่งถ้ามันไม่ใช้ดาบสลับคมแบบนี้แล้วก็คงต้องมีใครตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากทั้งหมดที่เคนชินพูดมาก็ทำให้คาโอรุรู้ได้ทันทีว่าตัวจริงของเขานั่นก็คือบัตโตไซ จากนั้นโกเฮก็ปล่อยคาโอรุและพุ่งเป้าไปที่เคนชิน ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าเคนชินจะแข็งแกร่งขนาดนี้จากการต่อสู้กันครั้งก่อน เพราะเคนชินซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ เนื่องจากเคนชินไม่ได้ชอบที่จะต้องต่อสู้สักเท่าไหร่ ซึ่งต่างจากโกเฮ แต่ตอนนี้เขาเสียดายที่ไม่ได้จัดการกับโกเฮตั้งแต่แรก จากนั้นโกเฮก็บอกว่าโลกนี้ไม่จำเป็นต้องมีบัตโตไซถึง2คนหรอก แล้วก็เริ่มโจมตีเคนชิน แต่เพียงชั่วพริบตาเคนชินก็หายตัวไป ซึ่งมนุษย์ตัวอีกทีเคนชินก็รออยู่ด้านบนหัวของเขาแล้ว จากนั้นโกเฮก็ถูกเคนชินจัดการด้วยเพียงดาบเดียว และบอกว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับชื่อบัตโตไซสักเท่าไหร่หรอก แต่เขาคงจะมอบชื่อนี้ให้กับคนอย่างโกเฮไม่ได้ จากนั้นเคนชินก็หันไปเล่นงานจอมบงการอย่างคิเฮ โดยการหันด้ามคมดาบใส่เขาทำให้คิเฮกลัวจนฉี่ราดและสลบไป เมื่อทุกอย่างจบลงเคนชินก็ได้กล่าวขอโทษคาโอรุ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังความจริง แค่ไม่อยากจะพูดถึงมันก็เท่านั้นเอง จากนั้นเขาก็ขอตัวลา ซึ่งคาโอรุก็ได้รั้งเคนชินเอาไว้ และบอกว่าเธอจะสามารถดูแลรักษาเพลงดาบนี้คนเดียวได้อย่างไร เขาจะช่วยเหลือเธอรักษามันไว้หน่อยได้ไหม เพราะเธอไม่สนใจหรอกว่าอดีตของเคนชินจะเป็นยังไง ซึ่งเคนชินก็บอกกับคาโอรุว่านี่เป็นโอกาสของเธอที่จะได้กอบกู้ชื่อเสียงของสำนักดาบ หากบัตโตไซยังคงอยู่ใกล้ๆเธอแบบนี้มันคงหมดความหมาย แต่คาโอรุก็บอกว่าเธอไม่ได้ขอให้บัตโตไซอยู่ที่นี่ แต่เธอกำลังขอให้คนพเนจรอยู่ต่างหาก แต่ถ้าหากเขาจะไปจริงๆก็ช่วยบอกชื่อของเขาก่อนที่จะไปได้ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาชื่อเคนชิน ฮิมุระเคนชินคือชื่อของเขาในตอนนี้ และเขาเริ่มเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแล้ว ถ้าคาโอรุยินยอมให้เขาอยู่ด้วย เขาก็จะอยู่ด้วยสักพัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวโรแมนติกด้วยการมาเยือนของชายพเนจรที่ชื่อฮิมุระเคนชิน แต่ก่อนที่จะจบตอนคาโอรุก็ถามเคนชินว่าเขาเป็นนักรบจากสมัยเอโดะและตอนนี้อายุเท่าไหร่กัน อย่าบอกนะว่าหน้าตาแบบนี้จะอายุเกิน 30 ปีแล้ว จากนั้นก็จบตอนนี้ครับ ซึ่งถ้าใครอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ